สวัสดีเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายมองสิพามาเฮ็ดหยังวะติ นี่เลยจ้าพี่น้อง ที่เห็นเห็นอยู่นี่ก็คือบักหุ่งจ้ะ ยายมองเชื่อว่าทุกบ้านต้องมักกินตำส้มบักหุ่งเนาะ แล้วก็บักหุ่งนี่เขาเฮ็ดอาหารได้หลายอย่างเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็คนไทยเฮาขาดตำส้มบักหุ่งบ่ได้ ขาดบักหุ่งบ่ได้เนาะจ้ะพี่น้อง ยายมองเชื่อว่าทุกคนต้องปลูกบักหุ่งเนาะจ้ะพี่น้อง เนี่ย มื้อนี้ยายมองสิมาปลูกบักหุ่งรุ่นสุดท้ายจ้ะพี่น้อง มะละกอ บักหุ่งที่ยายมองปลูกกะบ่ได้ซื้อเมล็ดพันธุ์เลยจ้ะพี่น้อง ผู้ใดที่เอาบักหุ่งมาฝากหน่วยงามๆนี่ ยายมองก็สิเก็บเมล็ดไว้ แล้วก็เอาไว้กล้าเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้คือรุ่นสุดท้ายนี่สิเหลือประมาณเก้าถุงจ้ะ ว่ารุ่นสุดท้ายก็บ่แม่นดอก เพราะว่ายังกล้าไว้อยู่ในบ้านอีกที่เขาบ่ทันใหญ่เนาะ เขาต้นน้อยกว่านี้ แต่ที่เห็นแบบนี้นี่ นี่ต้นส่ำนี่นี่ ฮากเต็มเลยเด้จ้ะ ฮากเต็มเบ้าเลย แล้วก็บักหุ่งข้างรั้วที่เห็นอยู่นี่คือยายมองบ่ได้ปลูกเด้อจ้ะพี่น้อง น่ะ บ้านข้างๆรั้วตรงข้าม เพิ่นมีความกรุณาปราณีเนาะจ้ะพี่น้อง บักหุ่งเพิ่น เพิ่นก็ปลูกอินทรีย์คือยายมองนี่ล่ะ บักหุ่งเพิ่นก็หน่วยงามๆยาวๆจ้ะพี่น้อง เนี่ย พอเพิ่นกินเม็ดสุกแล้วเนาะ เพิ่นก็หว่านมาให้นำจ้ะพี่น้อง ยายมองก็เลยได้อานิสงส์ตรงนี้เนาะจ้ะพี่น้อง เบิ่งๆ ฝั่งตรงข้าม เบิ่งฝั่งตรงข้ามบ้านเพิ่นจ้ะพี่น้อง <laughs> นี่ๆ ต้นบักหุ่งเพิ่นสิงามกว่าต้นยายมอง เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดปลาทู บ้านเพิ่นเฮ็ดปลาทูเนาะ เพิ่นก็สิมีปุ๋ยอินทรีย์นำ นี่จ้ะพี่น้อง ข้างๆนี่แม่นหมดเลยจ้ะพี่น้อง นี่ๆ เพิ่นหว่านมาให้เบิดเลยจ้ะพี่น้อง เนี่ย เดี๋ยวยายมองสิเคลียร์อันฮั้วหม่องนี้ออกอยู่ นี่จ้ะพี่น้อง เพิ่นหว่านมาให้จ้ะ แม่นหมดเลยจ้ะพี่น้อง นี่ๆๆ เนี่ย แถวใต้ต้นกระท่อมนี่จ้ะพี่น้อง แม่นที่เพิ่นสาดในมาเลยจ้ะพี่น้อง ยายมองบ่ต้องปลูกเลยจ้ะ <laughs> วาสนายายมองดีเนาะจ้ะพี่น้อง เมล็ดที่เพิ่นหว่านมานี่มันก็สิเกิดอยู่จุ่มกันอยู่จุ่มเดียวเนาะจ้ะพี่น้อง ยายมองก็ทยอยถอน เนี่ย ต้นส่ำนี่กำลังพอดีปลูกจ้ะพี่น้อง ต้นตัวนี้สิน้อยไป เนี่ย นี่จ้ะพี่น้อง ต้นส่ำนี่กำลังพอดีปลูก นี่จ้ะพี่น้อง ที่ยายมองถอนมาปลูก ต้นส่ำนี่กำลังพอดีเนาะจ้ะพี่น้อง คือยายมองปลูกแบบ ปลูกบักหุ่งแบบบ่มีเบ้า ยายมองสิขุดหลุม แล้วก็เอาปุ๋ยมูลไส้เดือนรองก้นหลุมเขา แล้วก็ถมดินปลูกเลยเด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง ตอนที่ยายมองเอามาปลูก ต้นเขาสิใหญ่แฮง มันก็เลยสิโดดดีดงแน่เนาะจ้ะพี่น้อง นี่ ใหญ่เกินปลูกจ้ะแบบนี้ แต่ว่ายายมองก็เสียดายเนาะ ยายมองก็ถอนมาปลูก แต่ว่าพอปลูกปุ๊บฝนลง เขาก็เลยงามเลยจ้ะพี่น้อง บ่ตายจักต้น นี่จ้ะพี่น้อง ต้นนี้ก็บ่ตาย งามเสย นี่ ต้นนี้ก็เกือบเกินปลูกเลยเนาะจ้ะ ยายมองเห็นก่อน ยายมองก็เลยเอามาขุดหลุมลงปลูก งามเสยจ้ะพี่น้อง เบิ่ง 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 นั่นจ้ะพี่น้อง ต้นนี้สิใหญ่เกินปลูก แต่ว่ายายมองก็เอามาปลูก เพราะว่ายายมองเสียดายเนาะจ้ะพี่น้อง ต้นนี้ก็พอดีจ้ะพี่น้อง ปลูกแล้วงามเสยจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ต้นใหญ่เกินปลูกจ้ะ แต่ว่ายายมองเสียดายเนาะ ยายมองก็เอามาปลูก ส่วนต้นนี้ยายมองปลูกจากที่ยายมองกล้าเนาะจ้ะพี่น้อง ต้นส่ำนี้ก็ปลูกได้ เพราะว่าฮากเขาเต็มเบ้าจ้ะพี่น้อง ยายมองก็ขุดหลุมเนาะ วิธีปลูกของยายมอง ขุดหลุมรองด้วยปุ๋ยมูลไส้เดือน แล้วก็เอาลงหลุมเลยจ้ะพี่น้อง แต่ว่าคนที่เขาปลูกขายเนาะ ที่เขาบ่ได้เฮ็ดเกษตรอินทรีย์ เขาขุดหลุมปุ๊บ เขาก็สิเอาปุ๋ยสูตรเสมอลงหลุม แล้วก็เอาดินถมก่อน เพื่อบ่ให้ฮากบักหุ่งที่เฮาเอาลงปลูกนี่ เขาถืกปุ๋ยโดยตรงเนาะ บักหุ่งเขาก็สิงามไว ต้นเตี้ยจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาปลูกอินทรีย์เนาะ เฮาบ่ได้ปลูกเพื่อการค้า เฮาก็ปลูกธรรมดา เดี๋ยวเขาก็ใหญ่จ้ะพี่น้อง ต้นที่เพื่อนบ้านเขาหว่านลงมา ยายมองก็ถอนมาปลูกจ้ะพี่น้อง บ่มีต้นใดตายเลยจ้ะพี่น้อง งามเสยคือกัน ต้นนี้ก็คิดว่าสิบ่รอด เป็นเสยจ้ะพี่น้อง <laughs> ดวงยายมองดีคัก อันนี้ต้นนี้ที่ยายมองปลูกจากเบ้าที่ยายมองกล้าเนาะจ้ะ ต้นนี้งามกว่าหมู่จ้ะพี่น้อง สาเหตุที่ยายมองกล้าหลายๆต้น เพื่อว่าถ้าต้นใดเขาเป็นตัวผู้ เขาบ่มีหมาก ยายมองก็สิได้ตัดออกเนาะ ส่วนต้นที่เห็นอยู่นี่คือรุ่นแรกที่ยายมองปลูกไปแล้ว 3 เดือนหน่อยๆนะจ๊ะพี่น้อง เนี่ย สามต้นที่เห็นนี่บ่มีต้นใดเป็นตัวผู้จักต้นจ้ะพี่น้อง แต่ว่าทรงๆหน่วยอวบๆอ้วนๆแบบนี้ แสดงว่าต้องเป็นตัวแม่จ้ะพี่น้อง แต่ว่ายายมองกะบ่ตัดเขาถิ่ม ถึงสิเป็นตัวแม่ก็บ่ตัดถิ่ม เพราะว่าเฮาบ่ได้ปลูกขายเนาะจ้ะ เฮาปลูกเอาไว้เฮ็ดกิน จ้ะพี่น้อง เขาก็งามเสยจ้ะ ตอนยายมองปลูกรุ่นนี้เนาะ ยายมองบ่ทันได้มีปุ๋ยมูลไส้เดือนเด้อจ้ะ ยายมองก็ขุดหลุมปลูกเฉยๆ โดยบ่ต้องรองก้นหลุม เสร็จแล้วพอมีปุ๋ยมูลไส้เดือน ยายมองก็เอามาหว่านรอบๆ เขาเนาะจ้ะ บ่ว่าสิเป็นปุ๋ยคอกนำ ปุ๋ยคอกนี่ต้องแห้งเด้อจ้ะ เสร็จแล้วยายมองก็ให้น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทางดิน น้ำหมักจุลินทรีย์ซาวข้าว แล้วก็น้ำหมักหลายๆ อย่าง แล้วแต่ยายมองมีเนาะ ผู้ใดบ่มีก็บ่ต้องใส่ก็ได้จ้ะพี่น้อง เพราะว่าบักหุ่งเป็นอิหยังที่ปลูกง่าย โตไว แล้วก็มีหมากให้กินจ้ะพี่น้อง เมืองไทยเฮาอุดมสมบูรณ์เนาะ บ่ต้องเฮ็ดอิหยังพิถีพิถันหลายกับบักหุ่ง ยายมองก็สิปลูกบักหุ่งใกล้ต้นบักนาวจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเวลาเก็บบักหุ่งไปตำส้มก็สิได้เก็บบักนาวเลยเนาะ เนี่ย ยายมองบ่ต้องรองก้นหลุมด้วยปุ๋ยสูตร 15 เขาก็ต้นเตี้ยได้จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง ปลูกใกล้กันสิได้เก็บไปตำส้มปุ๊บเลยนะจ้ะ ชิวๆ <laughs> นี่ก็ปลูกได้ 3 เดือนกว่าๆ จ้ะพี่น้อง ปลูกไล่ๆ กันเลยจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง ปลูกบักนาวใกล้ต้นบักหุ่ง เก็บไปตำส้มได้พร้อมกันเป๊ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นอื่นๆ เด้อจ้ะพี่น้อง ถามว่าบักหุ่งปลูกนี่งามพร้อมกันหมดเลยบ่ บ่จ้ะพี่น้อง เนาะ อันนี้ที่เห็นนี่คือตอนนั้นเขาใบหงิกๆ งอๆ เลยจ้ะพี่น้อง แล้วก็ใบเหลืองนำ ยายมองว่าคือสิบ่รอดเนาะ บักหุ่งก็เป็นโรคคือกันเด้จ้ะพี่น้อง ยายมองก็เลยใช้วิธีเอาขี้เถ้าเนาะมาโรยรอบๆ เพราะว่าตอนนั้นยายมองบ่ทันได้มีไตรโคเดอร์มาเนาะ แล้วก็ลงด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวเนาะจ้ะพี่น้อง ต้นเขาก็ฟื้นมาจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ คือบักหุ่งเป็นหยังที่ปลูกง่าย ถามว่าถ้าแม่นใบเขาเหลือง เขาเป็นโรค เฮาก็แก้ไขไปเนาะ ตัวใดรอดบ่รอด เฮาก็เบิ่งอาการเขาไป เรียนรู้กันไปเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเมืองไทยเฮาปลูกอิหยังที่เป็นอิหยังที่ง่ายๆ จ้ะพี่น้อง ยายมองว่าผู้ใดบ่มีประสบการณ์ก็ปลูกเป็นเนาะ บักหุ่งนะ ที่เห็นอยู่ต้นนี้คือยายมองเพาะบักนาวด้วยเมล็ดจ้ะพี่น้อง ปุ๋ยอินทรีย์เขาสิบ้าใบแฮงเลยจ้ะพี่น้อง แต่ว่ายายมองบ่ทันได้เร่งเขา บ่ทันได้เร่งหน่วย ยายมองให้ต้นเขาแข็งแรงก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เขาก็เป็นโรคหลายต้นนะพี่น้อง แต่ว่ายายมองก็บ่ได้เคลียร์เขาถิ่มเนาะ ยายมองก็เอาไว้เรียนรู้ในการดูแลเขา นี่เขาฟื้นแล้วเด้จ้ะ นี่เขาก็เริ่มสิเป็นหน่วยเนาะ นี่จ้ะ คือบักหุ่งรุ่นแรก หลังจากถมที่ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง อีกบ่จักเดือนก็มีบักหุ่งได้กินหลายแล้วจ้ะพี่น้อง แล้วก็บักหุ่งนี่บ่ต้องปลูกก็ได้จ้ะพี่น้อง เอาเม็ดมันมาหว่านหว่านไว้ เดี๋ยวเขาก็ขึ้นเองใหญ่เอง บักหุ่งสวนยายมองก็สิมีหลายรุ่นจ้ะ การปลูกบักหุ่งในสวน เฮาต้องปลูกหลายๆรุ่นจ้ะพี่น้อง ยามบักหุ่งเขาขาดคอ หมายถึงว่าบางต้นที่เขาหยุดมีหน่วยแล้ว เฮาต้องทำการตัดแต่งเขาให้เขาออกหน่วยใหม่ เฮาสิได้มีอีกรุ่นอื่นๆ ต้นอื่นๆ กินหน่วยเนาะจ้ะพี่น้อง ส่วนต้นนี้บ่ได้ปลูกเด้อจ้ะพี่น้อง เนี่ย อันนี้เขาเกิดเองริมรั้วจ้ะพี่น้อง อยู่หลังต้นบักทุเรียนเนาะ แล้วก็ส่วนมากบ้านยายมองนี่สิได้กินบักหุ่งปลูกเองจ้ะพี่น้อง นะ ธรรมชาติดูแลเนาะ คาดว่าสิเป็นต้นกระเทยจ้ะพี่น้อง ต้นนี้ เบิ่งหน่วยเขาเริ่มยาวเนาะจ้ะ ชิวๆเลยจ้ะพี่น้อง ดก ดกคักจ้ะพี่น้อง ดกฮอดยอดแล้วจ้ะ แล้วก็ต้นเตี้ยนำจ้ะพี่น้อง